เอาถ่ายแล้วนะครับ เชิญ พูด
สวัสดีครับอ่าวันนี้จะมาโชว์สมรรถนะ Isuzu All New D-Max นะครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
ครูเต่าไม่มีค่าสึกหรอให้นะ
<laughs> ลองดูครับ ลองดู
<laughs> ลองดู
ลองดู
อีซูอีซูมิวอะไรนะ
Isuzu All New D-Max
All New D-Max นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อ
เครื่อง สามพัน
พัน
ดี ดี ไอ V วี จี เอส
เอส Turbo
นะครับออกมาได้กี่วัน
สี่วันครับ
วิ่งไปกี่โล
<laughs> แปดร้อยกับเก้าร้อยโล
นะนะครับครูเต่าเห็นรถใหม่ไม่ได้แพ้นะครับถ่ายอย่างเดียวนะค่าสึกหรอไม่มีให้นะครับ อยากได้ก็ไป <laughs> ไปทวงเอานะครับ เอาเชิญนะครับ ไปดูลีลาของน้องเขานะครับ น้องนิบางบอนนะครับ ฮัลโหลครับ อ๋อจะเลิกกันแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ วันนี้เหนื่อยแล้วครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ นะครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับก็ไปดูสมรรถนะของ Isuzu All New D-Max นะครับ เขาบอกว่ามันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เราจะไปดูว่ามันมันขับเคลื่อนสี่ล้อจริงเปล่า ไม่ต้องไปเล่นเล่นครูเต่านะ นะมือใหม่นะครับเนี่ยโอ้โหเก่งๆทั้งนั้นลูกศิษย์ครูเต่านะไอ้ทูนก็ไปทั่วประเทศมาแล้วนะครับ เหนือใต้อีสาน โอ้โห ทึ่งเลย <laughs> ทึ่งเลยนะครับยกล้อขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้ครับ โอ้สุดยอดจริงเลยรถอีซู ครูเต่ายังขับไม่ได้อันนี้ ครูเต่ายังขับไม่ได้ขนาดนี้นะเนี่ย มันทำได้ยังไงเนี่ยลูกศิษย์ครูเต่าเนี่ย เอานะครับเดี๋ยวป้ายแดงเดี๋ยวก็มีคนมาชมเยอะเองเลยครับคลิปนี้ฝากไว้สัก แปดแสนวิวนะครับ เอาขึ้นใหม่ดิขึ้นใหม่ดิ ช้าๆนะครับ เอาไปเลย โอ้โห สุดยอด เอาอธิบายดิ ขึ้นได้ไงเมื่อกี้ยกยกล้อเลยข้างเลย
อ่าคันนี้นะครับที่มันขึ้นได้แล้วล้อมันยกข้างหนึ่งเพราะว่ามันมีล้อหน้าครับช่วยตะกุยด้วย มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับล้อเนี่ยจะหมุนทั้งหมดอ่าขับเคลื่อนทั้งหมดสี่ล้อครับ
อ๋อ ขับขับสามล้อได้ใช่ไหมดีแม็ก
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องหาไปซื้อมาใช้มั่งละ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
โอ้โห สุดยอด